สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี เห็นไหม เรากำลังสร้างภพใหม่ตลอด ภพคืออะไรภพคือที่ตั้งของวิญญาณ ที่พระองค์เปรียบเหมือนผืนนา มีผืนนานะ มีผืนนาแล้วมีวิญญาณเมล็ดพืชลงไปตั้ง เมล็ดพืชเปรียบเหมือนวิญญาณกรรมหรือภพเปรียบเหมือนผืนนา นะ ที่พระองค์ตรัสว่ากัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห อวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง นะ กรรมคือผืนนา กรรมคือผืนนา วิญญาณคือเมล็ดพืช ตัณหาคือยางในพืชความสดของพืช อวิชชาเป็นเครื่องกั้นความไม่รู้